หนังสือคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียน ด่วนที่สุดที่ กค กอร ศูนย์สี่ศูนย์ห้าจุดสอง ทับ ว สองศูนย์เก้า ลงวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องกำหนดแบบอุทธรณ์ผลการจัดซื้อจัดจ้างของผู้อุทธรณ์และแบบรายงานความเห็นอุทธรณ์ของหน่วยงานของรัฐ เนื่องจากปัจจุบันผู้อุทธรณ์มิได้ระบุข้อเท็จจริงและเหตุผลอันเป็นเหตุแห่งการอุทธรณ์ในแบบอุทธรณ์ผลการจัดซื้อจัดจ้างให้ชัดเจนและให้หน่วยงานของรัฐระบุเหตุผลการพิจารณาอุทธรณ์ที่เป็นสาระสำคัญในแบบรายงานความเห็นอุทธรณ์ให้ครบถ้วนชัดเจนมากยิ่งขึ้น คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการนโยบายพิจารณาแล้วขอยกเลิกหนังสือเวียนสองฉบับดังนี้ หนึ่ง หนังสือเวียนว หนึ่งสองสี่ ลงวันที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และหนังสือเวียนฉบับที่สอง ว หนึ่งแปดห้า ลงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และกำหนดแบบ อุทธรณ์ผลการจัดซื้อจ้างของผู้อุทธรณ์หรือแบบอทหนึ่งและแบบรายงานความเห็นอุทธรณ์ของหน่วยงานของรัฐหรือแบบอทสอง มาเพื่อให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติ สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างที่มีการประกาศเชิญชวนในระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบ อี จี พี และมีหนังสือเชิญชวนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆจากสำนักงานคลังจังหวัดระยองได้ตามช่องทางต่างๆตามนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ